เออ
ลองดูก่อน
เวลาลงนี่แหละ
เดี๋ยวเจอกัน
เออ
แล้วนี่อัดอัดไว้ด้วยเหรอ
ใช่ ต้องขอบคุณพี่วัวมากครับที่ทำมาส่ง
เจอกันครับ
เฮ้ยเดี๋ยวจาน นั่ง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 
ตอนนี้นะเราอยู่ที่ร้าน Dean แอนด์ Deluca นะครับที่
ช่องรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าช่องนนทรีย์นะครับเนี่ยเชฟชัดครับ
สวัสดีครับ
หายไปจากโลกนี้
เชฟชัด
ไม่เคยออกเลยหรอ
คือเชฟชัดเนี่ยเขาเป็นเชฟที่ที่นี่นะฮะ เมนูที่เชฟชัดได้ทำบ่อยๆเมนูอะไรบ้างครับ
เป็นพวกสปาเกตตี้ครับแล้วก็พวก mac and cheese ลาซานญ่าอะไรอย่าง
คนโลกเซ็งเหรอ
มันคือ olio ใช่ไหม olive oil ธรรมดา ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย
มันคืออะไรครับ
อันนี้เป็นสปาเกตตี้ครับผัดกับพริกกระเทียม olive oil แล้วก็เบคอน
เบคอนนี่แอบแอบเอาเบคอนคาโบนาร่ามาใส่นะครับ
แล้วก็โรย on top ด้วย basil ทอดกรอบโหระพาทอดกรอบ
เออมึงมากินเองไม่ได้อย่างนี้ด้วย
ชิมชิมชิม
ถ้ามากินเองไม่ได้ต้องสั่งเชฟนะครับวันนี้
โรยแบบไหนวะทำไมมึงต้องเน้นว่าเป็นแบบเบคอนจากอะไรของมึงอ่ะ
ไม่ก็คือคาโบนาร่าใส่เบคอนอ่าอ่าแต่นี่เปลี่ยนซอสกลายเป็นเป็น olive oil แทนก็เลยใส่เบคอนไปด้วย เป็นยิ่งใหญ่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมิโลมิมิถึงวากิวเหรอ
กะเพราเลยมากนะพิซซ่าใหญ่มากนะ
โหระพา quesadilla
โหระพาวะ
ถามไม่ได้ดีอ่ะ
เว็บนี้เลยวะ
โหระพาฮะโหระพา
ไม่ให้กะเพราฮะ
อันเดียวกัน
เหรอ
ก็ basil ฮะ
ไม่ใช่กะเพราคนละอันไม่ให้ basil โหระพากะเพราคนละแบบ
แต่ต่างต่างประเทศเวลามันผัดกะเพรามาใช้อันนี้เลยเพราะใบกะเพราหายาก
อ๋อใช่
ต้องเอาอันนี้มาใช้ มามาก็ได้ครับ โอ้โห แดกยังไงเนี่ยหั่นคนละ อันนี้สปาเกตตี้คาโบนาร่าเมนูมาตรฐานอร่อยปะวะ
อร่อยที่นี่จะไม่ใส่แป้งเลยครับใช้แต่ชีสอย่างเดียวเลยทำให้มันเหนียวปกติบางร้านก็ใส่แบบเออนมผสมกับครีมผสมกับแป้งเข้าไปมันเหนียวแต่ที่นี่เราใส่ชีสอย่างเดียวเลย เต็ม
ไม่ใช่อร่อยกินอะไรที่มันไม่อยู่ใน ที่แบบมันไม่อยู่ในเมนู
เฮ้ยเราจะปิดเนี่ยเข้าครัวทำเองได้ปะ
ไอ้บ้า ถ้ารอหัวหน้ากูอยู่ว่าทำไม่ได้
นี่หายหายไปเหมือนกันตายไปพร้อมกันเซฟ
ก็อยู่หน้าร้านมาตั้งนาน
อ้าว
เอามากินซิ
ไม่ได้อยู่ในกลุ่มไม่ได้อยู่ในกลุ่ม
ไม่ทัน
แล้วทำไมไม่รับวะกู no service ว่ะหลวงไงวะ
สวัสดี
กูชื่อกูยังไม่รู้จักเลย
ไอ้นุกโปรโมทนุกกินบ่อยนะ
อร่อยพิซซ่าเป็นไงพิซซ่า
ทำไมวะพิซซ่าเนี่ยแป้งบางกรอบครับแล้วก็ ราคาไม่แพงมากครับถาดใหญ่มากครับเจ็ดร้อยกว่าบาทเองใหญ่มากครับมากินกันได้อร่อยมากผมการันตีครับอร่อยจริง
ขออนุญาตใช้มือนะครับ
ไม่ทำแล้ว
ใหญ่แล้ว
มันมันดู
เมื่อเทียบกับหน้า
ดูไม่ work หรอกแล้วแล้วกูอยากทำอะไรด้วยตัวเองด้วย
แบ่งอันนี้ไม่ด้วยนะชิ้นมันใหญ่
เพื่อนพี่กูคนนี้เวลาจะมีโปรโมชั่นอะไรพี่กูก็จะทำกราฟิก
มันใหญ่มาก
ทำ banner ทำ
ออริกาโน่ครับ
ไม่ค่อยมีเวลา
ปับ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 พริกป่นนะ
แล้วเป็นคนที่บ้านอยู่ใกล้โรงงาน
เอาให้เผ็ดเอาให้เผ็ด
อ๋อเปิดครับพี่ ใช่เปิดครับเปิดเปิดทุกวัน
อ๋อ
อร่อยครับเปล่าเพราะกูบอกว่ากูจะเอาเงินเก็บใส่กระปุก
ที่นั่งจับผิดเลย
เออ
พี โอ เอส มันไม่ช่วยได้นี่หว่า
ว่าไงครับเป็นไงมั่งสบายดี
ได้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  อ่าอันนี้เขาเรียกอะไรครับพิซซ่าอะไรครับ
เอ่อเปโรเปปเปอโรนี่ครับ
มาให้ไอ้เหี้ยเนี่ย
เปปเปอโรนี่
ไก่นะ
ไอ้ไก่
เชฟเชฟครับ
barbecue chicken
barbecue chicken
barbecue chicken ครับเราใช้ไก่ส่วนสะโพก
ใช้ไก่ส่วนสะโพก
ใช่
ราดด้วยซอสอะไรครับ
บาร์บีคิวครับ
มีกลิ่นเหมือนอ่ากลิ่นหอมๆนี่มาจากอะไร
เกี๊ยวหอนี่มาจากพวกเครื่องเทศเราใส่ไปทั้ง garlic powder onion powder ทุกอย่างที่ smoke liquid ทำให้แบบมีกลิ่นหอมทุกอย่างเราใส่ไปในซอสหมดเลยทุกตัว
อร่อยแล้วก็ได้กลิ่นหอมมากเอ้ยบอกเขาเวฟได้ปะ
ได้
มันไม่ร้อน
เดี๋ยวนี่คุณนิกกี้
แบบมีอะไรอร่อยอีก
อร่อยทุกอย่างสั่งเลย
ตอนแรก
ครับสวัสดีครับ
จะจดแล้ว
อร่อยมากเลยครับตอนนี้หิวเหี้ยๆครับ
ซึ่งตอนนั้นพวกกูก็อยาก save cost ไงก็คิดว่าทำเป็นนิติแล้วก็แบ่ง
เนื้อส่วนสูงเสือเสือร้องไห้
ซากิคือ
บิสเกต บิสเกต
ถ้ามึงบอกกูเสือร้องไห้ก็จบไปนานแล้ว
ว่าหา
เฮ้ยเฮ้ยอร่อยหอมมาก
มาหอมชีสเหรอ
หอมชีสหอมขนมปัง
นี่คืออารมณ์มึงมาแล้วใช่ไหมเนี่ยอารมณ์ของมึงเนี่ย
แล้วก็แป้งกรอบกำลังดีเนื้อมันหอมมาก
น่ากินน่ากิน
อืมหอมมากหอมโอ้ยเสือร้องไห้ว่ะ
และ
ร้องไห้
หอมอ่ะอร่อยมากหอมมากครับ
เออใช่
ยิ่งเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ก็โอ้โหให้กูก็เยอะนะมันก็เกือบธุรกิจ
เด็ดมาก เสือร้องไห้อะเห็นราคาแล้วร้องไห้เหมือนกัน
ดื่มน้ำอะไรครับผมแม็ก
mix berry ครับ
mix berry
ครับ อร่อยเข้มข้นมากครับ ถูกใจสุด
ดมไหมดมดมดม
ไก่ครึ่งตัวพิซซ่าไม่เคยแดก
อิ่มนี้เฮีย
กูไม่กินเลย
ๆสองถาดเกือบ
พร้อมแล้ว
เฮ้ยกูแดกอกดิ
สัตว์อกไก่นี่แดกทุกวัน
เฮ้ย
วันนี้ให้กูแดกน่องมาเถอะนะ
ชื่ออะไร เฮ้ย จริงปะเนี่ยดีเลย
นุ่ม
แบงค์อะไรวะ M M L R เท่าไหร่วะ
ไม่หรออร่อย
ไอ้แบงค์พวก M R R ไม่สูง
ไม่รู้เนี่ย
ถ้าเทียบกับคนอะไรวะที่สีสีส้มๆชื่ออะไรนะแบงค์อะ
พิซซ่า
เออถ้าเทียบกับธนาชา